ว่ารถเราจะมาถึงแล้ว
ลุงตู่วิบวับวิบวับวิบวับผมอาจจะโดนลุงจับซื้อตำบักหุง
<laughs> ดีใจอะไรขนาดนั้น มายัง
เฮ้ยมาแล้วเว้ย
มาฝากให้ผมกินในคุกด้วยครับ
มาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ย สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะครับในช่อง Start Rider Thailand นะครับวันนี้น้องๆพี่มีข่าวดีมาบอกว่ะพี่มีข่าวดีมาบอกคืออะไรรู้ป่ะ ช่างเบนซ์โทรมาเว้ยบอกว่า พี่สตาร์ทครับรถพี่สตาร์ทเสร็จแล้วนะครับวันนี้ผมจะเอามาส่งครับ yes do โคตรเอาวันนี้ครับจะได้ขี่แล้วจะได้เจอตัวจริงของน้อง ชบาแดงแล้วนะครับผมแล้วเราคอยมาติดตามกันว่าไอ้รถของพี่เนี่ย ที่รอมา3 อาทิตย์ รอมา3 อาทิตย์นะครับตั้งแต่ไปซื้อรถมาแล้วก็ ส่งไปให้ช่างเบนซ์ทำที่อยู่ที่อู่นะครับอู่ช่างเบนซ์อะไหล่แต่งก็ที่ลมเก่านะครับใครสนใจอยากจัดสภาพ อยาก จะใส่ของแต่งของอะไรครับช่างเบนซ์มีให้หมดเลยครับราคาย่อมเยาก็มีครับมีทุกราคามีทุกเกรดเลยนะครับก็สนใจก็ติดต่อช่างเบนซ์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะลิงก์ของช่างเบนซ์เนี่ยไว้ข้างล่างให้นะครับแล้วคอยไปติดตามได้เลยนะครับผมตอนนี้แม่งพี่แม่งโคตรกังวลกวนกระวายกระวายจะสักเฮียอะไรของแม่งวะแม่งโคตรตื่นเต้นโคตรอยากได้โคตรแบบมันจะมาแล้วอ่ะพี่รอมา3 อาทิตย์อ่ะน้องๆเฮียแม่งเนาะ น้องๆรอเหมือนพี่ใช่ไหมทุกๆคน FC บางคนก็รอเหมือนกันนะครับว่าจะมาตอนไหนนี่ครับมาแล้วครับวันนี้ตอนนี้ช่างเบนซ์โทรมาแล้วกำลังออกจากลมเก่านะครับผมจากลมเก่ามาถึงบ้านพี่ก็ประมาณ50 กิโลได้ น่าจะนั้นนะพี่ก็จำไม่ได้น่าจะประมาณ50 กิโลนั่นแหละก็ประมาณ1 ชั่วโมง ช่างเบนซ์ก็จะมาแล้วแม่งจะได้เจอแล้วว่ะชบาแดงเนาะเฮียแม่งโคตรสุดอะโคตรเอาโคตรเอาแม่ง เอาไอ้คันนี้ไปเบิ้ลตัดสัก3 เกียร์ได้ไหมฮะเบิ้ลตัดสัก3 เกียร์ได้ไหมแม่งอยากแว้นอะอยาก น้องมึงเอ้ยได้มาแม่งพี่จะเอาขึ้นนู่นเลยทับเบิก พี่จะขึ้นทับเบิกเลย นะ ขึ้นทับเบิกไปเลยไปดันโลทับเบิกเลยเพราะว่าพี่ไม่กลัวแล้วรถพี่รถเดิมนะรถพี่รถเดิมเดิมๆครับผมสายดันโลครับผม อยากรู้ปะ อยากดันโลกับพี่นะ ไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่จัดไปเลยนะเดี๋ยวพี่จัดให้ ยาวๆดันยาวๆ โควิดซาพี่จะแซ่สัก100 โลปัดเถอะเหี้ยไม่โคตรได้อะ ไปเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าไป โอเคครับผมตอนนี้นะครับช่างเบนซ์ก็มาถึงบ้านพี่แล้วครับหน้าปากซอยแล้วไปเรามาดูกันดีกว่าว่ารถเราจะมาถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ดีใจอะไรขนาดนั้น มายัง
เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วประตูรอเลยประตูรอเลย ตัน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 
อุ้ยมาแล้ว
โอ้ นั่งมาได้ไงแดด มาแล้วครับผม มาแล้วครับช่างเบนซ์มาแล้วครับผม นี่มาดูรถดูรถ เข้าข้างในก่อนก็ได้ โอ้หมดร้อนกันเจ๊ มาแล้วครับนี่เป็นไงแจ่มไหม แจ่มแมวไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้าบ้านก่อนก็ได้ค่อย น้ำก่อน โอเคครับผมเดี๋ยวเราต้อนรับแขกก่อนค่อยว่ากัน โอเคครับผมตอนนี้นะครับช่างเบนก็กลับบ้านไปแล้วนะครับเดี๋ยวพี่พาดูรถรอบๆก่อนแต่คลิปนี้จะยังไม่รีวิวนะครับจะให้ดูรถรอบๆก่อนว่าชุดสีเป็นไงอ่ะดูครับชุดสีเป็นไงบ้าง สวยขนาดไหนนะ นี่ดูดิดูดิ ก็เก็บใหม่เกือบทั้งคันนะครับ เก็บใหม่เกือบทั้งคันเลย ของพี่เป็น Wave125 S หัวเถิกนะครับสีแดง นี้พี่เป็นตัวดุมดัมนะครับพี่ก็ไปแปลงเป็นดิส เป็นดิส แล้วก็ สติ๊กเกอร์เนี่ยพี่ติดตัวทำไมถึงติดตัวนี้ก็พี่ชอบตัวนี้นะครับเนาะเลยติดเป็นตัวนี้แต่ตอนนี้พี่อยากจะ เปลี่ยนเบาะมากเลย แต่พี่ยังคิดไม่ได้ว่าจะเอาเบาะทรงไหนดีนะ จะเป็นทรงเบาะเดิมตลอหรือว่าจะเป็นทรงเบาะทรงน้าแดงดีครับน้องๆ ช่วยพี่คิดหน่อยดิจะแบบไหนดี ใครยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผมว่าจะเอาเป็นเบาะทรงตลอ เบาะเดิมเบิกศูนย์หรือว่าเบาะทรงน้าแดงดี ตอนนี้พี่ยังไม่ได้นั่นนะนี่ครับ ดูรอบๆครับโชคก็ของแท้ครับชัยโยนะครับผม <coughs> น็อตหางปลาก็ไล่ชุดสีทองครับแต่ยังไล่ไม่หมดครับน็อตพี่ว่าจะไล่ชุดทองให้หมดเลย น็อตทองให้หมดทั้งคันนะ พี่ไม่อยากเหมือนใครนะครับ พี่ไม่อยากเหมือนใคร ก็ทุกอย่างก็รถสภาพเดิมๆครับ ขี่นิ่มๆนะครับ ขี่นิ่มๆเลยรถคันนี้ สวยๆเลยครับผม เข้าไปดูใกล้ๆก็เรือนไม้นะพี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะเรือนไม้ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็ปุ่มต่างๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่ามันใช้ได้อยู่นะครับก็ยังประหยัดงบอยู่ตอนนี้งบยังไม่ค่อยมีครับก็อยากให้น้องๆนะครับช่วยพี่กด Like กด Subscribe นะครับให้พี่หน่อย ให้พี่ได้ถึง1,000 Subscribe พี่ก็ได้มียอด เขาเรียกว่าอะไร จะได้มีเงินเข้าบัญชีบ้างอะไรบ้างนะพี่จะได้เอาเงินตรงนั้นมาแต่งรถให้น้องๆดูนะครับผม ดูฮะชุดสี ตัวนี้พี่ก็ไล่เป็น สีดำเงานะครับ ชุดกลางไล่เป็นดำเงาพี่ไม่อยากเหมือนใครครับผม น้องๆอย่าลืมนะครับบอกเอาทรงไหนนี้ นะบอกพี่มาเลย ว่าทรงไหนดีช่วยพี่คิดหน่อยดิจะเอาทรงไหนดี ทรงเดิมหรือว่าทรงน้าแดงดีนะ แล้วก็ชุดหน้า ข้างบนก็เป็น ทรงเดิมนะครับ เป็นเบรกปั๊มตัวบนเป็นปั๊มเดิมไล่มาเป็นสายถักนะครับ สายถักเอิญ นะครับ ชุดหน้าก็เป็น ปั๊มเบนโบ เมาส์นะครับ <coughs> ชุดหน้าพี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะน้องๆ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยแต่ก่อนเป็นตัวดำนะน้อง พี่เปลี่ยนใหม่หมดเลยสปอยเลอร์สีแดงโหดูดิแดงดำทองนี่พี่เน้น3สีนี้ แดงดำทองเทาสีดิสี่สีเลย ดูสิครับดูสิครับน้องๆ เป็นไงกันบ้าง ให้ดูใต้เบาะ ใต้เบาะพี่ก็ตอนแรกก็ไม่มีนี่นะ ไม่มี เขาเรียกว่าอะไรแบตนะ พี่ก็ใส่แบตมาเรียบร้อย นี่ สาวกหงแดงครับผม แบตพี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วอยู่ในนี้นะแบต ทำมาเรียบร้อยหมด วิ่งสบายนะครับวิ่งเหมือนรถใหม่เลยครับเหมือนเราได้รถใหม่ครับ แล้วก็น้องๆก็หลายคนก็ถามว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ซื้อรถเดิม เดิมเป็นรถใหม่เลยไหนพี่อยากได้รถเดิมไม่เอารถเดิมใหม่เลยก็พี่ก็มีปัจจัยของพี่อยู่นะว่าพี่จะเอาอะไรนี่ครับเปิดปุ๊บไฟติดครับวิ่ง106เลยครับเห็นบ่โอ้โหสุดยอดอ่ะจริงๆอ่ะสุดยอดอ่ะพูดเลย นี่ไฟติดนะครับดูวิ่ง106นะครับผมให้ดูอีกรอบเป็นไงลองสตาร์ทดูครับฟังเสียงเครื่อง ทีเดียวติดครับผม นี่ อย่างนิ่มพูดเลยอยากได้รถใหม่ เดินเบา ดูเดินเบาโอ้โห น้องได้ยินเสียงปะได้ยินเสียงเดินเบาปะเงียบปะโคตรเงียบอะพูดเลย โคตรเงียบอะครับ โคตรเงียบอะครับ อย่างรถใหม่อะจริงๆ สุดยอดเลยครับช่างเบนซ์นะฮะอย่าลืมนะครับสนใจ ก็ช่างเบนซ์อะไหล่แต่งนะครับอยู่ที่หล่มเก่านะครับผม ติดต่อช่างเบนซ์ได้ ลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะลองขับดู น้องแพรถือกล้องให้พ่อหน่อย พ่อลองขับดู ดูครับดูคนดูครับดูคนดูครับแห่ผู้ชมครับผู้ชมผู้ชม พะแนงกับเทโพครับ แล้วฝนจะตก ผมจะลองขับดูครับ ว่ามันจะ นิ่งขนาดไหนนิ่มขนาดไหนนะรถใหม่เรา
ฝนมาแล้ว
เฮ้ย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 
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เดี๋ยวลองขับดูนะครับว่ามันจะนิ่งหรือเด้งขนาดไหน ดูครับดูโชคดูโชค ไอโยแท้ครับผม นิ่มมาก ฝนเริ่มมาแล้วเดี๋ยวพี่รีบขี่เข้านะแล้วก็ เข้าบ้านไปเลยดีกว่าเก็บเลยดีกว่านะ
พะแนง มีหมาวิ่งตามไปด้วยนะครับแต่ว่านี้ <laughs> มาแล้ว
เป็นไงครับน้องๆถ้าชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งคอยแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าไปละบ๊ายบาย